ตั้งต้นสักว่าเขาเองอ้อมไปทางนี้นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา
ต้องใส่รองเท้า
ผู้ถือไม่กลัว ผู้ถือตาพยาออกก่อน ถอดเอาตาครับถอดเอาตาผู้ใต้ ผู้ใต้ถอดเอาตาถอดเอาไม่กลัว ผู้ใต้ผู้ใต้มันมันถือเอามันถอดออกแล้วท่านออกไปเรื่อยไปกวดตา ไม่กวดน้ำตาพยาออกก่อนจะเฝ้ายางเด้อ
จะถืออะไรไหม
แล้วเฝ้ายางยืนซื้อตั้งแถวไว้ซื้อ
ของบนนั้นน่ะถือได้
ไอเอาก้อยเอาเออผู้ใต้มาถอดเอาตา
อืม
ถอดเอาตาเออเอาไปยางกวดไปออกนา กวดนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพไข้น้อยใหญ่ทั้งปวงปวดหัวเจ็บท้องกระรองจ้องแก้งแป้งน้อยให้คอยหายอุบัติภัยพยาธิให้ไก่ห้างแสนว่าที่ข้าอยู่โกโหตุสัพพทาวันนั่งนั่นให้ผิวพรรณพุทธพองจะได้หมองวนเสาขาวเจียงจำใส ไฟและฝ่าอยู่น้ำหนาน้ำตาตลอดทั้งขาแข็งกิ้วให้คมริ้วความสวยคือดังกล้วยทอนล่ำทุกครั้งนั้นขอให้สุขเดินล่ำจะต่อยตำตกทุกให้เจ้าสุขทั้งกายให้สบายทั้งใจให้พองใสทั้งเนื้อให้สุขหลายเหลือล้นเมื่อแน่นน้ำแขนเจ้าสุคนเออพลังนั้นขอให้น้ำกอดเจียวกอดเจียวพันธนังให้พลังเจ้าแข็งให้เงื้อแห้งเจ้าหานปันน้ำให้สันสร้างเจ้าที่ทำการต่างแนวใดให้เป็นต่อขอให้พรที่ขอจงน้ำคำช่วยสู้หมู่เจ้าพี่น้องผู้ใดแห่กองกฐินผู้ใดมาร่วมทำบุญในข้าวครั้งนี้ให้อุดมไปด้วยอายุวันนังสุขังพลังปฏิภาณทัศสารสมบัติทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุ อาตีข้องไปเรื่อยๆได้ข้องลั่นไปเรื่อยๆเด้อถึงว่าสีแง่รอบเด้อลั่นไปเรื่อยๆเลยบ่ได้กำหนดว่าจะเทือ นะตีไปต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสียงข้องนะครับเสียงข้องเป็นเสียงทิพย์เป็นเสียง
เอาไหมกางเกงเปื้อนหมดละ
ทรงชื่อไปถึง นะครับเทพเจ้าเราเทว่าที่หกชั้นฟ้าที่มาชั้นดินที่เมืองบาดาลเสียงข้องเป็นเสียงสวรรค์เทพเจ้าเราเทว่าผู้ที่หูแก้วตาทิพย์เพิ่นได้ยินเสียงข้องเพิ่นก็อนุโมทนาบุญเพิ่นก็ให้พร นะครับ เออนี่แหละตำราบรรดาไอ้วัดสุตาสินท่าโมนิขาคุณลาหากยังตาเจ้าประสงค์เขาเดินคุณสามสิมีสุรนสนองไปสร้างไปพี่น้องเอ้ยแม้มาอยู่ชาตินี้บุญก็ยังอยู่ต่อไปเด้อ เอาเดินทางมาไกลให้ได้บุญมากมากเดินทางมาลำบากให้ได้บุญเยอะๆให้ได้บุญหลายๆนะครับโชคดีโชคดีเฮงๆรวยๆขออวยพรอวยใจให้ทุกท่านที่ได้มาทำบุญทำทานที่วัดป่าศรีวิไลแห่งนี้ให้มีแต่ความสุขสันต์ให้สนุกเริงร่าทั่วหน้ากันตลอดวันตลอดคืนชื่นกระมวลอำนาจบุญจงหนุนนำตามรักษาคนไหนมาทำบุญทำทานสร้างกุศลขอคุณพระจงรักษาทุกๆคนให้ทุกคนพ้นทุกข์สุขสบายอาทุกขโมทนาว่าสาธุ ขอให้รู้ลาภได้ดังใจหมายใครได้ทานเงินทองของนอกกายไม่เสียดายหวังพึ่งบุญให้หนุนนำบุญสวรรค์จงบันดาลประทานให้ผู้ตั้งใจอุดหนุนคุณพระสงฆ์ขอให้กุศลผลบุญติดตัวท่านให้มั่นคงให้ยืนยงคงอยู่คู่กับตัวท่านตลอดไปชั่วกาลนานด้วยเถิดสาธุสาธุ ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห่ครบสามรอบนะครับ เหรียญทองกับการทำบุญเป็นของคู่กัน นะเหมือนกับนั้นคู่กับขาวที่ขาวใส เออส่วนดำนั้นคือบาปเอาจากเราแต่ขาวนั้นก็ สุขสุขใจ นะครับ นี่เราเป็นนักบุญผู้ฉลาดเราเป็นนักปราชญ์ผู้มองการไกล นะครับ ถ้าท่านโตปัญญาภาวะสติบุญของผู้ให้ย่อมเจริญเสมอ เพราะฉะนั้นท่านจงเป็นผู้ให้เถิดจิตใจท่านจะเป็นสุข จิตใจที่คิดจะให้ดีกว่าจิตใจที่คิดจะเอา ให้มานั้นเบาเอามานั้นหนักให้ไปนั้นเบาเอามานั้นหนักเป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นยาจก มีคนยกมีคนรับมีศักดิ์ศรีเป็นผู้ของอเขาไม่เข้าที เสียศักดิ์ศรีมีคนชังรังเกียจเราการให้ทานจะสมานประสานมิตรทั่วทุกทิศสารพัดตัดปัญหาการให้ข้าวให้น้ำและให้ยาคนทั่วโลกก็สรรเสริญเจริญพร เอานะครับก็คงสิเหลืออีกรอบนึงเนาะ โอ้นะครับเป็นภาพที่สวยงามมากถ่ายรูปไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผมมีกล้องมีวิดีโอถ่ายไว้ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหมายซาดไว้ภาษาอีสานบ้านหมายซาดหมายซาดไว้ว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเขาได้มาถวายกฐินสร้างโบสถ์ร่วมกันอยู่วัดป่าศรีวิไล แห่งนี้ตำบลโนนปอแดงอำเภอปากขาวแห่งนี้นะครับถ่ายรูปไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง นะครับทุกเมื่อนี้ถ่ายเป็นวิดีโอไว้นะครับอีกสิบปีห้าปีเอากลับมาเปิดเบิ่งได้ให้ลูกหลานให้เป็นเบ้าเป็นสาวเอามาเปิดให้ลูกให้หลานเบิ่งแต่ยังได้โอ้ยแต่ปีนั่นตัวนี่ ปีพอใหญ่ใหญ่ไปถวายกฐิน ป่าศรีวิไลสร้างโบสถ์ปีนั้นต้นเอากระทายไปลูกไปนะครับเนาะ เอานะครับมาตั้งคือเก่ามานี่มาตั้งไว้ของเก่าผู้ใดออกมาตั้งใจเอามาตั้งไว้ของเก่าสักก้อนเออบาดนี้เขาจะคอยสีได้มาก้าวคำถวายเนาะเออถ้ายกผู้สิผ้าก้าวคำถวายเดียวนะ อานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป พระภิกษุสามเณรทุกรูปที่อยู่ภายในวัดป่าศรีวิไล ให้มาบนศาลาการเรียนนะครับขึ้นที่อาสน์สงฆ์นะครับตอนนี้นิมนต์ทุกรูปเลย นะครับเข้าจะได้ทำพิธีถวายแล้ว นิมนต์ทุกรูปทุก นะครับพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับนิมนต์นิมนต์ตอนนี้เลยเราจะได้ทำพิธีถวายนะครับ เออตั้งไว้ของเก่าตั้งไว้ของเก่าเอามาใส่ไว้ของเก่าเขาจะได้กล่าวคำถวายเนาะ เออมาเด้อถ้ายกมาอยู่ทางหน้าเด้อจะได้พ่อโมถวายเด้อ เอาไม้ไม่อีกเนี่ยเจ้าของเครื่องเสียง ไม่อยู่ใส่เห็นไม่ตัวเดียวนึงก็มีอีกว่าไม่ เอาไม้โคตรไม่อีกตัวนึงเจ้าของเครื่องเสียง เอาไม่มาไม่มามีไม่ตัวเดียวนึงเอาไม่ไปอีกตัวนึง นิมนต์พระทุกรูปนิมนต์พระภิกษุสามเณรทุกรูปขึ้นบนอาสน์ นิมนต์หลวงปู่หลวงตา